สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาส่องคนรักเก่าของคุณนะคะ ประจำปักแรกของเดือนสิงหาคมค่ะ 1-15 สิงหาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุดินคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์พฤษภและก็มังกรค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ รวมถึงไพ่ยังสามารถสลับฝั่งกันได้เป็น vice versa ในฝั่งของคุณและเขาได้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ แม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่ในฝั่งของคุณนะคะ แล้วก็ฝั่งของแฟนเก่าของคุณให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะมาทำการส่องไปพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวธาตุดินทุกๆท่านนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไร สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ดูพลังงานตัวตนนะคะ Main Energy อดีตที่ผ่านมานะคะ ความรู้สึกปัจจุบันรวมถึงแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปักนี้นะคะ มีโอกาสจะได้ return กันไหมนะ ขอไพ่พลังงานตัวตนนะคะ ของชาวธาตุดินได้เป็นไพ่ Ten of Wands นะคะ Lovers ค่ะ Ten of Swords Eight of Wands Five of Cups Six of Cups Three of Wands The Moon Two of Coins Ace of Wands The High Priestess เรามาดูในฝั่งของแฟนเก่าของคุณกันบ้างนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานตัวตนของเขานะคะ ได้เป็นไพ่9ถ้วยค่ะ Two of Pentacles, King of Swords, Three of Cups, Three of Swords, Ace of Cups, Queen of Pentacles, The Hermit, Ace of Pentacles, Five of Pentacles, The Empress เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุดินคะพลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่10ไม้เท้านะคะในปักนี้ค่ะจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะแม่หมอมองว่าเหนื่อยมันจะมีเรื่องให้เราต้องรับภาระรับผิดชอบมากมายนะคะถ้าใครทำงานประจำอยู่นะคะก็คือได้รับมอบหมายงานให้ทำอะไรใหม่ๆเยอะๆนะคะหรือว่าภาระที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจไพ่10ไม้เท้างานเข้าเยอะแปลว่าเป็นเรื่องดีนะคะถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็คือเงินดีถูกไหมแต่มันจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอมองว่าเรายังคงมีความหนักอกหนักใจอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะเหมือนกับเราค่อนข้างที่จะแบกอะไรหลายอย่างไว้กับตัวเอง นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนในการที่จะแบกอะไรด้วยเช่นเดียวกันแม่หมอมองอย่างนี้นะคะชาวธาตุดินนะคะค่อนข้าง สู้นะคะ แล้วก็มีความหนักแน่นอยู่พอสมควร ทีนี้มาดูอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินไปเจออะไรมาบ้างนะคะ มีไพ่ Lovers นะคะมี8ดาบมี8ไม้เท้ามี5ถ้วยแล้วก็มี6ถ้วยค่ะความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะเราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่มันเป็นอารมณ์ที่รักและอยากดูแลกันมากๆเนาะเป็นการแบบรักกันดูแลกันดีมาตลอดนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะคุณดิวกับคนที่เป็นแฟนเก่าด้วยนะคะ6ถ้วยนะคะ เป็นคนคุยเก่าๆเพื่อนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่านะคะกลับมาในความสัมพันธ์เนาะทีเนี้ยมันมีความผิดหวัง มีความผิดหวังนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นรักที่มีทางเลือกแฟนเก่าของคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนที่มีความสัมพันธ์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะมีคนของเขาอยู่แล้วแล้วเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ของเรามันเลยทำให้เราอะค่ะ รับรู้แล้วก็รู้สึกเสียใจด้วยนะคะ5ถ้วยโฟกัสไปกับเรื่องราวที่ผิดหวังความเสียอกเสียใจ3ถ้วยล้มลง2ถ้วยตั้งอยู่นะคะ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ เราเสียใจ เราเจ็บปวด เราไม่อยากให้เป็นแบบนี้เราอึดอัดนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็เข้าหาเราเสมอ มี8ดาบเห็นไหมคะ ถูกปิดหูปิดตาอยู่ในวงล้อมของดาบแต่ถามว่าออกได้ไหมออกได้แต่เลือกที่จะไม่ออกมากกว่ามาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ8ดาบคือการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะความสัมพันธ์ที่อึดอัดอึดอัดแต่ก็รัก เพราะว่ามันมีความทรงจำดีๆอยู่ร่วมกันมาในอดีตที่ผ่านมามันเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ เขาเองออกไปแล้วก็อาจจะรู้สึกคิดถึงกลับมาง้อขอคืนดีนะคะส่งข้อความกลับมาหาเราเนาะ8ไม้เท้านะคะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอคนนั้นของคุณนะคะเป็นนักรักเนาะไพ่ Lovers เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะในบางคู่บางคน ซึ่งคนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นคนชอบบริหารเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ เป็นมิตรนะคะคุยเก่งชอบเรียนรู้ เรื่องอื่นๆอยู่เสมอนะคะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวดูกระฉับกระเฉงปราดเปรียวมั่นใจตัวเอง เพราะเหตุนี้นะคะก็เลยทำให้คนเข้าหาเขาเยอะนะคะและเขาเองก็ชอบบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะในบางคู่บางคนนะคะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แหละเขาก็เลยชอบบริหารเสน่ห์ไงเนาะประมาณนั้น แต่ทีเนี้ย โอเคมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีหรอกเราก็เลยรู้สึกว่ายังผิดหวังและมีความหลงกับ ความเสียใจในอดีตมันยังคงสร้าง ความเจ็บปวดให้กับเราและถามว่าตัดได้แล้วจริงๆหรือเปล่าแม่หมอมองว่ายังมีความหลงหรือความสัมพันธ์ความรู้สึกดีให้กันอยู่นะคะเนาะมันมีสิบไม้เท้าอยู่เหมือนเราก็ยังอยากแบกมันไปด้วยค่ะความรู้สึกนี้มันพยายามที่จะสลัดแล้วล่ะแต่ว่าก็กำลังพยายามอยู่นะคะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวธาตุไฟเข้ามาด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าในฝั่งของแฟนเก่าของคุณนะคะพลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ใบอะไร เป็น9ถ้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีความมั่นใจค่ะนะคะเป็นช่วงบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะซึ่งเขาเองก็ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนเจ้าชู้นะคะเป็นคนที่เฮ้ยมีคนเข้ามาคุยเยอะนะคะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นช่วงที่ happy นะ happy หลันลาเนาะเป็นช่วงที่แบบโอเคไม่เหงานะคะเป็นช่วงที่แบบเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ อารมณ์ดีนะคะดูอารมณ์ดี ถ้าพูดในเรื่องของความรู้สึกเนาะแม่หมอมองว่าเขาก็รู้สึกดีขึ้นนะคะไม่ว่าเขาจะเจอกับอะไรในอดีตเขาก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็หันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นเอาใจใส่ตัวเองดูแลตัวเองนะคะก็เลยทำให้คนเข้าหาเยอะเช่นเดียวกันเนาะเป็นช่วงบริหารเสน่ห์ของเขานั่นเองทีนี้อดีตที่ผ่านมาเรามาดูกันบ้างว่าเขาได้ไพ่อะไรบ้างคะมี2เหรียญค่ะมีคิงถือดาบมี3ถ้วยมี3ดาบแล้วก็1ถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นฝั่งของเขาเยอะนะคะแฟนเก่าของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นรักเรา 2-3 คนนะคะที่เขาเจอเนาะ รักสามเศร้าเรา3คนนะคะบางคนมี3ถ้วยเข้ามาเป็นเพื่อนกันค่ะเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนเป็น friend zone นะคะ friendship นะคะไพ่ใบนี้เพื่อนกลุ่มเดียวกันเพื่อนแนะนำให้คนร่วมงานกันเพื่อนร่วมงานกันแนะนำให้เจอกันบังเอิญนะคะโดยไปงานเลี้ยงนะคะงานสังคมนะคะเจอกันที่คาเฟ่ร้านกาแฟได้หมดเลยนะคะ แล้วเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีทางเลือกนะเป็นตัวเลือกของกันและกันเนาะแน่นอน2เหรียญนะคะเขายังไม่มั่นใจหรอกค่ะเพราะเขายังมีจุดยืนของตัวเองแต่เอาล่ะโอเคเขาเจอคนที่ใช่เขาก็เข้าไปขอโอกาสแหละนะคะแม่หมอมองว่าเขาก็ชอบคนคนนั้นของเขามากๆอยู่เหมือนกันนะคะ1ถ้วย เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มีความรักความชอบให้มากๆบางคนนะคะแฟนเก่าของคุณเนี่ยเขา รู้จักกับ คนคนนั้นของเขามานานสักระยะหนึ่งแล้วนะคะมีโอกาสได้เข้าไปสานสัมพันธ์ด้วยแต่ก็อาจจะเพิ่งไปรู้นะว่าคนนั้นนะคะเขามีแฟนอยู่แล้วตัวเองก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์ของการที่แบบมีตัวเลือกทางเลือกไปเป็นตัวเลือกของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไพ่สามดาบเสียใจค่ะแต่ตัวของเขาเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนของตัวเองค่อนข้างแน่ชัดอยู่เหมือนกันนะคะ King of Swords โอเคถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้นะคะ มันเป็นตัวเลือกทางเลือกเขาก็ไม่มั่นใจด้วยเช่นเดียวกันเขาก็ยังมีความแบบโอเคเปิดใจให้คนอื่นเข้ามายังแบบสนุกสนานอยู่นะคะยังไม่ปิดใจ 100% โอเคเขาก็มีจุดยืนของเขาชัดเจนแล้วเขาก็จะใช้เหตุผลความสัมพันธ์นะคะ บางคู่บางคนนะคะคนนั้นของคุณนะคะเจอสถานการณ์ที่แบบเขาไปหึงไปหวงนะคะดูแบบ เหมือนเป็นคนที่แสดงออกตรงกันข้ามกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ นะคะ จะบอกว่าทะเลาะกันก็ไม่เชิงนะคะแต่แม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างที่จะจับจ้องกับคนรักของเขามากๆนะคะเหมือนแบบ มันเป็นการที่แบบ พูดจาตรงไปตรงมาใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะพูดทำร้ายน้ำใจกันหรือว่าพูด โดยไม่ได้กลั่นกรองหลายๆรอบนะคะพูดจาผงผางได้ด้วยเนาะไพ่ใบนี้นะคะ King of Swords แล้วก็ดูแบบดูไม่แคร์ดูเย็นชาใส่นะคะทำเหมือนไม่แคร์ทำเหมือนเย็นชาไม่เป็นไรคุณไม่โอเคฉันก็ไปอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันห่างกันออกมาแน่นอนนะคะเสียใจค่ะสามดาบเนาะ เรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่เอ่ย มีสามไม้เท้านะคะ รอคอยนะคะบางคนเจอรักทางไกลเนาะตอนนี้เราเองก็รอคอยนะคะที่จะได้เจอกันได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆมี The Moon ด้วยนะคะมี2เหรียญมี1ไม้เท้าแล้วก็ The High Priestess ค่ะ แม่หมอมองว่าตอนนี้นะคะคุณเองก็รู้สึกว่าเราอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันจริงจังแหละนะคะมันมี1ไม้เท้าแต่ในขณะเดียวกันเราเองอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะมี The Moon เข้ามาและ High Priestess บางคนอาจจะเป็นคนคุยกันไม่ได้เปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์นี้แม่คุณเองมองว่า มันไม่มั่นใจ มันมีคำถามอยู่ในใจของคุณเสมอ และคุณรอคอยที่คุณจะได้รู้คำตอบ รอคอยที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ แต่โอเคในขณะที่เราก็ใช้เซนส์และความรู้สึกตัดสินใจด้วย เราใช้เซนส์และความรู้สึกในการถามตัวเองด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงจริงๆไหม มันใช่ไหม ทำไมพอคุยไปเรื่อยๆ หรืออะไรต่างๆ มากมาย ทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคง นะคะเราต้องการความรักที่มันมั่นคง เราต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง แต่เซนส์ของเรามันบอกว่าไม่ใช่ นะคะ เซนส์ของเราบอกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่มั่นคง เพราะเป็น The Moon มา เห็นไหม มันยังเป็นตัวเลือกทางเลือกอยู่เลย เราเองนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยกับเราด้วย เช่นเดียวกันนะคะ 2 เหรียญ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคุณกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนค่ะ ถ้าคุณเจอคุณจะหยุด ตามหา ในขณะเดียวกันตอนนี้คุณก็ไม่ได้ปิดใจนะคะ ที่จะให้คนอื่นเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ แต่คุณให้สถานะได้เป็นแค่คนคุย นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเดิมๆได้นะคะ แล้วก็ยังคงรอคอยที่สักวันหนึ่งค่ะ มันจะแก้ได้นะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในฝั่งของแฟนเก่าของคุณค่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง มีควีนถือเหรียญนะคะ The Hermit ค่ะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณเลยนะคะ 10 ปีเนาะ เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่กว่าก็คือมีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากๆ ดูอบอุ่น ดูใจกว้าง ดูใจดีนะคะ เขาค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะ ในบางคู่บางคน มี1เหรียญค่ะ มี5เหรียญ แล้วก็มี The Empress ค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิด เรื่องเงินค่ะนะคะ เรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ มีเหรียญมา3ใบนะคะ โอเค บางคนอาจจะดูอุดมสมบูรณ์นะ อาจจะดูพรั่งพร้อม ดูเพียบพร้อม แต่ ในขณะเดียวกันความมั่นคงคือความมั่นคงในชีวิตคืออันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิด นะคะ แม่หมอมองว่าเขา มีความกังวลใจเรื่องของ เงินทอง ความรักเนี่ย เขาก็อยากที่จะให้ความรักนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่สามารถเป็นแม่ของลูกได้ เป็นพ่อของลูกได้ ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันเป็นไปได้จริงๆนะคะ ที่เขารู้สึกกับคนคนนั้นน่ะ มันก็คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนั่นแหละ การสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์ที่ดี มันจะต้องมีรากฐานที่แข็งแรง ความสัมพันธ์ที่ดี การเงินต้องดีด้วย ความสัมพันธ์ที่ดี ความมั่นคงต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างปลีกตัวค่ะ เนาะ ปลีกตัว ปลีกวิเวกนะคะ และก็โฟกัสไปกับเรื่องของการทำงานของเขา เขาเองอาจจะกำลังลงทุนอะไรอยู่ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะ 1 เหรียญ หรือว่าถ้าไม่ได้เป็นการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ แม่หมอมองว่ามันเป็นการลงทุนอะเพราะว่ามี1เหรียญแล้วก็มากับ5เหรียญ คือการลงทุนไปก่อนนะคะ ตอนนี้ใช้เงินเยอะนะคะ ได้เงินก้อนแล้วก็ลงทุนไปนะคะ เพื่อตัวเองอ่ะได้เป็นควีนถือเหรียญคืองานค่อนข้างมั่นคงอยู่แล้ว บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ยังรู้สึกว่ามันไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นเลยหาอะไรทำมากขึ้นทำอะไรมากขึ้นนะคะ เพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ ประมาณนั้นบางคนอาจจะกำลังแบบทำงานเสริมอ่ะทำแบบอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Hermit คือปลีกตัวปลีกวิเวกนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะปลีกตัวเก็บตัวอยู่พอสมควรนะคะ มีพลังงานของ The Empress เข้ามาแฟนเก่าของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลหรือลัคนาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งเขาเองอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการพยาบาล หญิงเด็กคนชรานะคะ อาจจะเป็นพยาบาลหรือว่าอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการผู้อื่นนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ Customer Service นะคะ เป็น Air Steward พนักงานโรงแรมค่ะ มี The Hermit เข้ามาค่ะ คนนั้นของคุณเขาเองอาจจะทำงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นนักประพันธ์นักกวีนักเขียนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะไพ่ใบนี้เนาะ มีเหรียญเข้ามาเยอะนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วยกันกับคุณด้วยนะคะ กันย์พฤษภมังกรค่ะ ช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักแม่หมอมองว่าเขาก็นิ่งๆไปนะคะ เก็บตัวนะคะ เหมือนว่าโฟกัสไปกับงานกับเงินมากกว่าเนาะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ในปักนี้ค่ะ ชาวธาตุดินมีโอกาสที่จะได้ return กับแฟนเก่าไหมคะ The Standing Stone ค่ะ 8 เหรียญค่ะ King ถือเหรียญค่ะ The Wish ค่ะ 2 เหรียญค่ะ ในฝั่งของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ The Standing Stone แล้วก็ 8 เหรียญแม่หมอมองว่าคุณต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ ตอนนี้มีการแสดงจุดยืนของตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริง 8 เหรียญคือการทำงานประจำไพ่ routine job นะคะ คือเราโฟกัสไปกับงานกับเงินกับชีวิตส่วนตัวของเรานั่นแหละ โอเคทำไปเรื่อยๆค่ะเนาะทำไปเรื่อยๆ ในฝั่งของเขาได้เป็นไพ่ The Wish แล้วก็ 2 เหรียญเขายังคงมีความไม่มั่นใจ ยังมีความลังเล ช่วงนี้อาจจะกำลังหมุนเงินอยู่ก็ได้ มี The Wish คือการ เรียนรู้นะคะ คือ The Magician นะ The Wish ก็คือ เรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆ พัฒนาตัวเอง ลงเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ หรือว่า มุ่งมั่นไปกับการที่แบบสร้างความมั่นคงและความสำเร็จให้กับชีวิตของเขานะคะไพ่ keyword คือไพ่ King ถือเหรียญนะคะ คือความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มีถือไว้อยู่ในมือ แต่ว่ายังคงมีความกังวลใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าในปักนี้นะคะไม่ได้มีโอกาส return กันหรอกนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมถุนเข้ามาใบที่2นะ โอเคเรามาถามไพ่ Lovers กันค่ะว่าไพ่ Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรชาวธาตุดินบ้างคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Reflection. Give each other some space at the moment. Trust and have faith that all will work out for the best. ไพ่ใบนี้คือการสะท้อนนะคะ Reflection คือการสะท้อน สะท้อนความรู้สึกนะคะของกันและกันเนาะเขาบอกนะคะว่าจงให้พื้นที่ส่วนตัว แก่กันและกันนะคะในเวลานี้เนาะจงเชื่อแล้วก็มีความเชื่อ ว่าทุกๆอย่างนะคะมันจะดีขึ้นทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะออกมาในรูปแบบที่ดีเสมอ นะคะขอเพียงแค่ว่า ถ้า เลิกกันไปแล้วไม่ได้คุยกันแล้วนะคะหรือว่าความสัมพันธ์เงียบไปนิ่งไปห่างกันไปนะคะจงให้พื้นที่แก่กันและกันเนาะ Lover อยากจะบอกนะคะเพราะว่าถ้าเรามีความเชื่อไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันไม่ได้คุยกันหรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้ดูห่างเหินกันแต่ถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ย สิ่งนี้แหละมันคือวิธีที่ดีที่สุด สำหรับเราทั้งคู่นะคะสำหรับคุณและเขา มันจะดีขึ้นไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะมันจะเป็นไปในด้านที่ดีขึ้น นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะไว้เจอกันปักหน้านะคะชาวธาตุดินทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ